เจ๊เขาถามว่าจะไปทำอะไรนะ
ไปเล่นไพ่
เรื่องอะไร
รำคาญ
เขาถาม
จะไปปลูกต้นไม้
อ๋อ
ตามมาดิอยากรู้สู่รู้เสือกเสือกจะรู้ก็ตามมาดิ
โอ้ยไม่ไปไม่ไปขี้เกียจไม่ไปหรอก
อยากจะเสือกรู้ก็ทุกเรื่องก็ตามมา
รีบไปเก็บทุเรียนมาเร็วๆจะขาย
จะพาแม่ไปปลูกต้นไม้ก่อน
ไปตอนนี้นะ
แล้วยังไงจะไปกัน
อืมโอเค วันนี้ไม่ขายทุเรียนเหรอคะขายครับเดี๋ยวรอก่อน ทุเรียนยังไม่มาเลยทุเรียนขาดตลาด หาทุเรียนไม่ทันละ
ขยันเหลือเกินไม่อยู่สุขแม่ฉันเอา
เออ สวัสดีครับผม เจ๊ สะบัดเก่งเออ ตื่นมาก็วีนครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้วชื่อวีน <laughs> โอ้ยอย่าโอ้ย เจ๊อย่า <laughs> ติ่มกล้องเลยอ่ะ <coughs> อะไรทิ่มหลังวะ โอ้ย เจ็บ อย่าดันสิเจ๊โอ้ย อยู่ตรงไหนของท่าใหม่ โอ้ยโอ้
มากอดดีๆโดนเดี๋ยวโดนทะลึ่งแล้ว
มันโดนไง <laughs> เออ วันนี้ไม่ขายทุเรียนเหรอเขาถาม
หอมไหม
มีคนถามว่าวันนี้ไม่ขายทุเรียนเหรอ
หอมแฟนก่อนหอมแฟนก่อน ไม่โดนเอาไม่โดน
เกือบจะทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้วนะ
ไม่โดน
พอแล้วจะไปตามใจอะไรคนเยอะแท้ ตามใจมากจามใจปากเป็นหมู ตามใจกระจูเป็นเอง
อืมอืม
โอ้ยหอมอะไรเฮ้ย
เออ
เหม็นอ่ะอาบน้ำหรือยัง
ฉันเพิ่งอาบน้ำค่ะ